ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็ กลับมาเปิดรายการล่าท้าผี EP2 นะครับ หลังจาก EP แรกที่เราได้ ไปให้ทุกคนได้พบเจอกับ สิ่งลี้ลับอะไรต่างๆ วันนี้ ผมได้รับข่าวสารจากชาวบ้านว่าตรงนี้เป็นที่ที่ ลี้ลับเหมือนกัน คือเราจะพาให้ทุกคน มารับชมกับ สิ่งสยองขวัญต่อไปนี้ ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะเจออะไรกันบ้าง เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนไปดูกัน ไปทุกคน ต้อง คืออย่างแรกที่ผม พกไว้นะครับ คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวนะ เราต้อง พกไว้แหละนะบางทีเราอาจจะเจอของจริงในคืนนี้ก็ได้นะ โอเค
หลังจากที่ผมได้เข้าไปใกล้ๆ ในสถานที่แห่งนี้ มันทำให้ผมรู้สึก กับอะไรบางอย่าง ที่ผมไม่สามารถอธิบายได้
เป็นศาลาเก่าๆ ที่ มีชาวบ้าน เล่าลือกันมาว่าตรงนี้ นี่นะครับ เหตุการณ์แรกที่ชาวบ้านเล่าให้ผมฟังว่า มีคนเสียชีวิตจากตรงนี้ เมื่อ 20 ปีที่แล้ว คือ ไม้นะครับ ไม้ก็จะวางอย่างนี้ครับ วางไว้เหมือนพวกนี้นะครับ แต่ทีนี้ เขาเหยียบไม้ตรงนี้หักครับ ทำให้เขา ล้มลงแล้วขาก็ลงไปข้างล่างทำให้ขาเขาหักแล้วหัวก็ฟาดกับไม้ จนทำให้เสียชีวิตคาที่เลยนะครับ โอ้ หลังจากที่เราได้ฟังชาวบ้านพูด โอ้ผมรู้สึกได้ เลย ตรงนี้ โอเคทุกคน หลังจากสถานที่แรก ที่เราผ่านไป ต่อไปนี้ ผมจะไปสถานที่ที่สอง ซึ่งเป็นสถานที่ที่เกิดอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ล้มแล้วก็ตายคาที่ โอ้ เราจะต้องระมัดระวังตัวเพราะที่แห่งนี้ อันตรายทุกคน ไปทุกคน โอ้ นี่คือซากของมอเตอร์ไซค์ที่ล้ม นะครับทุกคน ตอนเขาล้มนะครับล้มจากตรงนั้นแล้วก็ มาถึงตรงนี้แล้วครับสไลด์มาถึงตรงนี้นะครับ ทำให้เขาซากของเขา สไลด์เป็นชิ้นๆเลยนะครับคือ โอ้ พูดอย่างนี้คือ น่ากลัวเหมือนกันทุกคน คือตายคาที่เลย โอ้ นี่คือซากมอเตอร์ไซค์ ที่เหลือแค่ชิ้นเดียว ส่วนที่เหลือ เอาไปขายขยะหมดแล้วนะครับ ก็เหลือให้เราดูแค่ชิ้นเดียว เป็นบุญตา โอ้ ต่อไป เราจะไปดูสถานที่ที่3เกิดเหตุอาชญากรรม ที่สยองขวัญเลยทีเดียว ไปทุกคนไปต่อ โอเค ครับทุกคนตอนนี้เรามาถึงสถานที่ที่3 จากเหตุการณ์นี้ มีผู้คน และชาวบ้าน ในละแวกนี้ ได้บอกกับผมว่า ให้เรา มา พิสูจน์ ว่าที่นี่ ของจริงที่สุดแล้ว คือ ชาวบ้านเล่าว่า มีแรงงานต่างด้าวชาวพม่านะครับเสียชีวิตตรงนี้ จากเหตุการณ์ โดนไม้ฟาดหัว ที่ติดกับตะปู ซัดเข้าที่หัว สลบคาที่ แล้วก็กุศลานะครับ จาก อาชญากรรมนี้ เป็นการ ฆาตกรรมโดยใช้ ไม้ติดกับตะปูฟาดเข้าที่หัว เสียชีวิตคาที่ ซึ่ง คนที่ลงมือนั้นเป็นสามี ของ นางสาว เสียนเจียน เสียนเจียนบูเฮ เป็นคนชาวพม่านะครับ เป็นแรงงานต่างด้าวเป็นผู้หญิงเสียชีวิตคาที่และไม้ที่เขาใช้ ฟาดหัวสีภารเยนั้น ก็ยังอยู่ตรงนี้ซึ่งไม่มีใครรู้ มีแค่ชาวบ้านและก็ผมรู้เท่านั้นโอเคเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดู นี่ครับ ไม้นี่แหละ ที่เขาใช้ ฟาดหัวสีภารเย ตายคาที่ ตอนนี้เป็นเวลาตี 1ซึ่งไม่น่าจะมีเด็กแว้น นี่นะครับตะปูที่ติดกับไม้ โอ้อันตรายมากทุกคน คือท่าที่ตีก็น่าจะแบบนี้นะครับ ซัดเข้าที่หัวสมองเลือดไหลสมองไหลออกมา โอ้สักทีบอนอ ครับ จบแล้วสถานที่ที่3ถือว่าเป็นสถานที่ที่เฮี้ยนสุดๆไปเลย ครับทุกคนครับ ก็หลังจากที่เรา ได้เดินทาง ได้เจอเรื่องสยองขวัญมาเยอะแล้ว วันนี้ ระหว่างทางเราก็ได้เจอกับสิ่งดีๆ นะครับทำให้เราพบเจอกับสิ่งดีๆ คือเป็นศิลปะฝาผนังนะครับ ซึ่ง ผมก็ รู้สึกว่า มันเท่มันเฟลเลยทีเดียวนะ ก็มาชมศิลปะฝาผนังกันนะครับ โอเคครับทุกคน ล่าท้าผีของรายการของเรา ก็ผ่านล่วงด้วยดีครับ วันนี้เราก็เจอของจริงนะครับ เจออยู่ในห้องน้ำ <laughs> ของจริงเลยครับ อันนี้เรียกว่าของจริงเลยทีเดียว <laughs> คือสุดยอดแล้ว วันนี้เราก็ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมรายการล่าท้าผีของเรา ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับจอฉิ รายการใหม่ล่าท้าผี เจอกัน EP หน้า สำหรับ EP นี้ สวัสดีครับ